สวัสดีครับอยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ เจอกันเกมหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้เราก็เริ่มทำการรีไซเคิลแล้วครับ โอ้เริ่มแล้วครับ โอ้ แข็งน่าดูครับถนนเส้นนี้แข็งครับถนนเส้นนี้ โอ้
Đang là coi coi rồi.
อืม เธอเรื่องมันชนะมั้ยเรานี่ นี่
Really?
อยู่ชนะเคลียร์มากมาเธอเราคันกันนันสิง เธอเรื่องบ้านปวนน้องคณามาเนี่ย เรเลงเนี่ย อาเตี้ยหับเจียบวดอาพอดหับพอดสรอก เนียนเอาสตึก อ้าวไป เอาเริ่มแล้วครับปฏิบัติการ เม็ดแรก การขยับเม็ดแรกครับเซนแรกเริ่มแล้วครับ นี่รถน้ำ เอฟ เอ็ม หนึ่ง เจ ครับฮีโน่สิงห์ไฮเทค รถกัดก็โวลเกน ดับเบิลยู อาร์ สองห้าศูนย์ศูนย์ เอส ครับ เริ่มแล้วครับ ปฏิบัติการ กัดถนน ว้าเสริมเลย โอ้น้ำเยอะน้ำเยอะ น้ำเยอะไปหน่อยครับ ฮะ นี่ก็รับรอยไหม อ๋อ รถไอ้รถไอ้ อ๋อ เปิดน้ำแรงไปหน่อยครับเมื่อกี้ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวก็แน่น ตามด้วยสั่นสะเทือนแฮมครับ คันนี้ คันใหญ่ครับหนักยี่สิบตันครับ หนุ่มโจครับ ผู้บังคับ ควบคุมระบบสั่นสะเทือนแฮม โอ้ หินหนามากเลยครับ สุดยอดจริง เอาคลิปนี้จะไม่มีเสียงพากนะครับเสียงดังครับ บาเบือยครับ บาเบือยผู้ควบคุมวาล์วน้ำตัวนี้ครับนี่ มอกราเนาะ ทมอกราเนาะ ทมอนะกระ นี่รัดยางโบราณเยอะทมอกรา
ได้ครับ
ก็ ปล่อยให้สันเทือน เหยียบให้ลงสักหน่อยนะครับหรั่งเกรดเดอร์ก็จะทำการเชฟ ปรับ เชฟหน้าครับ เอา กับการเริ่มงานวันแรกครับ เริ่มกัดวันแรกก็คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปเลยครับสวัสดีครับ